และพระองค์ตรัสกับโมเสสว่าจงขึ้นมาเฝ้าพระเยโฮวาห์ทั้งเจ้าและอาโรนนาดับและอาบีฮู และพวกผู้อาวุโสของอิสราเอลเจ็ดสิบคนและพวกเจ้าจงนมัสการอยู่แต่ไกล และโมเสสผู้เดียวเท่านั้นต้องเข้ามาใกล้พระเยโฮวาห์แต่คนอื่นๆ ต้องไม่เข้ามาใกล้และประชากรต้องไม่ขึ้นมาพร้อมกับท่าน และโมเสสมาและบอกประชากรถึงบรรดาพระวจนะของพระเยโฮวาห์และคำตัดสินทั้งสิ้น และประชากรทุกคนก็ตอบด้วยเสียงเดียวกันและกล่าวว่าพระวจนะทั้งหมด ซึ่งพระเยโฮวาห์ได้ตรัสไว้นั้นพวกเราจะกระทำตาม และโมเสสได้จารึกพระวจนะทุกคำนั้นของพระเยโฮวาห์และลุกขึ้น แต่เช้า และสร้างแท่นบูชาแท่นหนึ่งขึ้นใต้เนินเขาและเสาสิบสองต้นตามจำนวนเผ่าทั้งสิบสองนั้นของอิสราเอล และท่านส่งคนหนุ่มๆแห่งลูกหลานของอิสราเอลไปซึ่งถวายบรรดาเครื่องเผาบูชาและถวายเครื่องสันติบูชาทั้งหลายที่เป็นวัวตัวผู้แด่พระเยโฮวาห์ และโมเสสเอาเลือดครึ่งหนึ่งและใส่ไว้ในชามอ่างหลายลูก และเลือดอีกครึ่งหนึ่งนั้น ท่านประพรมบนแท่นบูชา และท่านเอาหนังสือแห่งพันธสัญญานั้น มาและอ่านต่อหน้าประชากรและพวกเขากล่าวว่า สิ่งสารพัดที่พระเยโฮวาห์ได้ตรัสไว้นั้นพวกเราจะกระทำตามและเชื่อฟัง และโมเสสเอาเลือดนั้นมาและประพรมเลือดนั้นบนประชากรและกล่าวว่า ดูเถิดนี่เป็นเลือดแห่งพันธสัญญาซึ่งพระเยโฮวาห์ได้ทรงกระทำกับพวกท่านเกี่ยวกับพระวจนะเหล่านี้ทั้งหมด แล้วโมเสสกับอาโรนนาดับและอาบีฮูและพวกผู้อาวุโสของอิสราเอลเจ็ดสิบคนขึ้นไป และพวกเขาได้เห็นพระเจ้าแห่งอิสราเอลและใต้พระบาทของพระองค์มีพื้นที่เหมือนพลอยไพฑูรย์และราวกับเป็นร่างแห่งฟ้าสวรรค์ในความสุขใสของพระองค์ และบนพวกขุนนางของลูกหลานของอิสราเอลพระองค์ไม่ได้วางพระหัตถ์ของพระองค์นอกจากนี้พวกเขาได้เห็นพระเจ้าและได้กินและดื่ม และพระเยโฮวาห์ตรัสกับโมเสสว่าจงขึ้นมาหาเราในภูเขานี้และคอยอยู่ที่นั่นและเราจะให้แผ่นศิลาเหล่านั้นแก่เจ้าและราชบัญญัติหนึ่งและบทบัญญัติทั้งหลายซึ่งเราได้จารึกไว้แล้ว เพื่อเจ้าจะได้สอนข้อเหล่านั้น และโมเสสลุกขึ้นและโยชูวาผู้รับใช้ของท่านและโมเสสขึ้นไปในภูเขาของพระเจ้า และท่านกล่าวแก่พวกผู้อาวุโสเหล่านั้นว่า พวกท่านจงคอยเราทั้งสองอยู่ที่นี่จนกว่าเราทั้งสองจะกลับมาหาพวกท่านอีก และดูเถิดอาโรน และเฮออยู่กับพวกท่านถ้าผู้ใดมีเรื่องราวใดๆที่ต้องจัดการก็จงให้ผู้นั้นมาหาท่านทั้งสองนี้เถิด และโมเสสขึ้นไปในภูเขานั้น และเมฆก้อนหนึ่งปกคลุมภูเขานั้นไว้ และสง่าราศีของพระเยโฮวาห์มาพักอยู่บนภูเขาซีนาย และเมฆนั้นปกคลุมภูเขาอยู่หกวัน และในวันที่เจ็ด พระองค์ทรงเรียกโมเสสออกมาจากท่ามกลางเมฆนั้น และการปรากฏแห่งสง่าราศีของพระเยโฮวาห์เป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญอยู่บนยอดภูเขานั้น ในสายตาของลูกหลานของอิสราเอล และโมเสสได้เข้าไปในท่ามกลางเมฆนั้น และท่านขึ้นไปในภูเขานั้น และโมเสสอยู่ในภูเขานั้นสี่สิบวันสี่สิบคืน